มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ทางคุณตำรวจแล้ว
ก็ชี้แจงไปตามเอกสารค่ะว่าเราไม่มีเจตนา แล้วก็เราไม่ได้ฉ้อโกงประชาชนอย่างแน่นอนนะคะ
ยืนยันในสิ่งที่เราเอาหลักฐานหรือเอาข้อมูลมาให้ทางเจ้าหน้าที่นี่
ค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้ก็มีเอามาแสดงให้พี่สื่อดูด้วยค่ะ
จากที่มันมีข่าวออกไป
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมันเกิดจากอะไรเอ่ย
คือคราวก่อนที่นาเล่าให้ฟังจำได้ไหมคะว่านามีปัญหาเรื่องธุรกิจอะค่ะ ก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าเราบริหารธุรกิจผิดพลาด แล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับแม่ค้าออนไลน์ว่าควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีอะค่ะ
คำว่าผิดพลาดนี่คือผิดพลาดยังไง
ในส่วนยังไงบ้าง
คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าตัวแอนนาเองเนี่ยคือมีนิสัยชอบแจกชอบคืนกำไร มีความใจใหญ่ในการทำธุรกิจตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเพราะว่าเราเริ่มต้นจากคนขายไม่ได้สักออเดอร์เดียวอะค่ะเคยเริ่มจากการขายของรายชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลูกค้า ขอเงินคืนที่จ้างไปเพราะว่าขายไม่ได้พอวันหนึ่งพอเรามาขายได้อะค่ะเราก็รู้สึกแค่ว่า ดีใจจังเลยที่เราขายได้ก็เลยคืนกำไรลูกค้าแล้วก็ติดเป็นนิสัยอย่างเงี้ยมาตลอดเราไม่ยอมทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ให้ดีว่า อันเนี้ยมันจะขาดทุนเอานะ จนมันมาถึงวันที่ปีที่แล้วมันมีกำไรมันก็ยังได้อยู่พอมาปีนี้พอกำไรมันน้อยลงอะค่ะ เราก็ประกาศกับลูกค้าว่าเราก็จะเลิกทำแล้วนะแล้วเราก็รู้สึกว่าการให้กำไรแบบเนี้ยเราคงไม่ไหว ก็บอกเขามาก่อนหน้านั้นแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มันเริ่มจากการที่เราส่งของล่าช้าค่ะแล้วก็เราพอเราส่งของล่าช้าเนี่ยปัญหาคือ ลูกค้าหลายๆท่านก็ให้ความเมตตารอได้ ลูกค้าหลายท่านเขาก็มีความจำเป็นเพราะว่าเขาก็ต้องใช้ในสินค้าที่เขาสั่ง เราเข้าใจได้หมดเลยอันเนี้ยต้องขอโทษลูกค้าทุกคนจริงๆเพราะว่า ไม่มีเจตนาเลยที่จะมาไม่ส่งของให้ใครเพราะว่า เราก็เป็นคนที่เคยซื้อของเราก็รู้ว่าเราก็อยากได้ของอยู่แล้วอะค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการโกงหรือว่าอะไรเพราะว่ามันข่าวที่ออกไปคือ
เพราะข่าวที่ออกมาคือมีผู้เสียหาย 200 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่ายอดถึง200 ล้านอะไรเงี้ยผู้เสียหายเป็นร้อยอย่างเงี้ยอะไรเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือตอนเนี้ยข่าวออกไปว่าเป็นกล่องสุ่มทิพย์กล่องสุ่มเราทำจริงค่ะแล้วแอนนาก็ขออนุญาตเอาเอกสารให้ดูนะคะ คือกล่องสุ่มแอนนาทำจริงแอนนายอมรับ แต่ว่ามันเป็นกล่องสุ่มที่แอนนาระบุไว้ชัดเจนว่าจะได้เป็นสกินแคร์เป็นอาหารเสริมในราคาเท่านั้นเท่านี้อันเนี้ยเราเคยทำจริง แล้ว คนไปพาดหัวว่าเป็นกล่องสุ่มทองทิพย์ทองทิพย์ในที่นี้ก็คือกล่องสุ่มต้องระบุเป็นทองถูกไหมถ้าหนูจะจ่ายเป็นให้เป็นทองจริงหนูต้องระบุ คือเอกสารไม่ว่าเราจะขออะไรมาเราจะแจกอะไรก็ตามที่เป็นกล่องสุ่มอะค่ะที่เป็นรถแลกแจกแถมหรือกับเป็นการทำกล่องสุ่มอะค่ะมันต้องขออนุญาตซึ่งก็ขอมาตลอดอันนี้พี่สื่อมวลชนก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ไปสามารถไปคัดดูได้อะค่ะ
ก็คือทำถูกต้องตามขั้นตอนของการขอ
ใช่ค่ะ
จำหน่ายกล่องสุ่ม
แม้กระทั่งซื้อทองทิพย์ อันเนี้ยนายก็บอกเลยว่ามันไม่ทิปจริงๆค่ะเพราะนายก็ส่งมาตลอดเดี๋ยวนายให้ดูใบเสร็จ
ก็คือ
เห็นบอกว่ากรณีทองนี่เห็นบอกว่าเคยมีกรณีทองหายถึงมูลค่า4 ล้าน
เนี่ยค่ะนี่คือใบเสร็จร้านทองที่นายไปซื้อมา
อืม
แล้วแอนนาถามคำเดียวว่าถ้าแอนนามีเจตนาฉ้อโกงอ่ะแอนนาจะไปซื้อทองทำไมแอนนาเก็บเงินไว้แล้วแอนนาโอนเงินกลับไม่ดีกว่าหรอคะ ถูกไหมฮะแอนนายังส่งเป็นทองแอนนาก็กล้าพูดเลยว่าลูกค้าทุกคนก็ได้รับมาตลอดแล้วการทำขายทองเนี่ยแอนนาบอกก่อนนะคะว่าแอนนาไม่ได้ขายทองแอนนาไม่ใช่ร้านทองแต่แอนนาจะพูดเสมอตอนไลฟ์สดตอนนั้นนะคะว่า เราไม่ได้ขายทองนะแต่ว่าเราให้เป็นคืนกำไร ซึ่งมันมีทั้งบางครั้งเนี่ยคลิปเนี่ยบางคนตัดสั้นๆไปลงมันมีทั้งที่เราพูดทีเล่นทีจริงตลกขบขันตามภาษาเราหรือเราอาจจะพลาดพูดแบบว่าไม่ได้ตั้งใจคิดแต่เราขอยืนยันตรงนี้ว่า ทองที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นการคืนกำไรไม่ใช่ว่าการขายทองโดยตรง แล้วก็ไม่ใช่กล่องสุ่มด้วยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแอนนาจะขายทองโดยตรงเนี่ยนะคะคือแอนนาก็ใครมาก็ขายได้ซื้อแอนนาซื้อแอนนาได้เลยถูกไหมฮะแต่อันนี้แอนนาก็จะบอกลูกค้าว่าแอนนาขออนุญาตนะคะลูกค้าถ้าไม่เคยซื้อเนี่ยหรือไม่เคยซื้อกันเป็นร้อยกล่องเนี่ยแอนนาก็ไม่รู้จะเอากำไรจากไหนมาให้ทองคุณนะคะดังนั้นถ้าแอนนาจะให้ก็คือต่อเมื่อคุณซื้อของมาก่อนคือเราต้องการกระตุ้นยอดขายในส่วนอื่น แล้วเราเอาทองมาเป็นโปรโมชั่นมากกว่า
แล้วกรณีที่บอกทองหาย
การล่าช้าที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรบ้างอะคะ
การ
ยังไง
การส่งของล่าช้าแล้วมัน
ล่าช้าที่เกิดขึ้นคือมันเกิดจาก
คือทำให้เขาเข้าใจ
ทำให้เกิด
ปัญหาอะไร
ว่าเราฉ้อโกงเขาอะไร
คืออย่างเรื่องทองหายเนี่ยเราก็มีใบแจ้งความนะคะที่สน.คันนายาวขอใบแจ้งความด้วยค่ะคือทุกอย่างพูดเนี่ยไม่ได้มาพูดกันแบบอ้างไปวันๆมันมีหลักฐานในทุกๆขั้นตอนนะคะ
ทองมันหายยังไงคะพี่แอนนาเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ในการจัดส่งหรือว่ายังไง
แอนนาเล่าอย่างนี้ว่า Messenger เนี่ยปกติเขามารับของเนี่ยเขาก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่ามันเป็นทอง แต่คราวนี้แอนนาก็ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าวันนั้นแอนนานอน แล้วก็พอตื่นขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยน้องๆก็มาบอกว่าของหายหมดเลย เราก็ใจไม่ดีแล้วว่าในนั้นมันเป็นทองรวมมูลค่า4 ล้านบาท
4 ล้าน
ถูกต้องค่ะ4 ล้านบาท
แล้วเรา ปกติเราให้ messenger ปกติคนนี้ messenger คนนี้มาส่งตลอดไหมคะ
ก็ส่งมาตลอดเขาก็ส่งมาได้ตลอดแต่พอวันนั้นเขาบอกว่า เขาเอาทองไปส่งตอนตี 2แล้วรถล้ม แต่เขาก็ไม่บอกเราเลยนะคะเขาก็หายไปเลย จนเราถามว่าเรียบร้อยเราให้คนถามว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่ไปส่งเขาก็บอกว่า มีปัญหานิดหน่อยเกิดอุบัติเหตุแต่เขาก็ไม่พูดถึงทองจนเราถามแล้วทองได้ส่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่ามันหายหมดเลย
เราบอกว่าเป็นของหรือว่าเป็นทอง
แต่
เขาทราบไหมคะ
เออ
ตอนที่ว่าต้องมา
Messenger
เออ
รับของไปอะไร
เขาทราบแล้วค่ะในช่วงหลังๆเขาทราบแล้วค่ะว่ามันเป็นส่งทองแน่นอน
ตอนที่มันหาย
แล้วเขาบอกว่าหายได้ยัง
เรา
แล้ว
ไงอะคะ
แล้วเขาได้แจ้งเหตุผลไหม
ตัวเขาอะค่ะตัวเขา
คือเรื่องเนี้ย ตอนแรกนะเสียใจมากเลยนะคะแล้วนาก็รู้สึกว่ามันมีสองอย่างเราจะบอกกับลูกค้าเลยวันนั้นดีไหม แต่ที่เราไม่บอกลูกค้าในวันนั้นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ของการส่งของ ถ้าลูกค้ารู้ว่าการจัดส่งของเราเนี่ยระบบโลจิสติกเราแย่ การขายของในต่อไปในระยะยาวเราก็จะไม่ดีไปด้วยเราก็เลยปรับระบบการขนส่งใหม่ให้ขนส่งมารับที่บ้าน ซึ่งต้องยอมรับว่า
แล้ว
เราพลาดเองที่เราไม่ออกมาประกาศวันนั้นว่าทองมันหายแต่ว่าตอนเดือนมกราหรือกุมภาพันธ์ที่แอนนาพาลูกค้าไปญี่ปุ่นแอนนาก็มีการแจ้งว่าทองมันหายนะแต่รอบนั้นเราไม่ได้บอกลูกค้าตรงๆ เราก็ขอโทษซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เกิดเรื่องการส่งทองล่าช้าแต่เราก็แจ้งกับลูกค้าไปแล้วว่า
แล้ว messenger คนนั้นเขาบอกว่าทองหายไปได้ยังไง
สุด อ่า
เขาบอกรถล้มค่ะ
รถล้มแล้วทองหายไป
รถล้มแล้วทองหายแล้วคราวนี้สน.คันนายาวก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากในการไล่กล้องก็ไม่เจอเลย
มันฟังดูไม่ น่าเชื่อ
มันดู
มัน
ถือ
ไม่ค่อย
มีพิรุธมีอะไร
มันไม่น่าเป็น
make sense
ไหมคะ
ไปได้หรือเปล่ารถ
เท่าไหร่
มา
ความ
ล้มแล้วทอง
ดูไหม
พิรุธอะไรอย่างเงี้ย
หายไป
แล้วเราทำยังไงกับ
คือ
ดำเนินการ
messenger คนนี้หรือว่ากับ ร้านทองที่เขา ต้นทางที่ส่งเรามีการคุยกันไหมคะ
คืออันนี้พูดตรงๆจากใจเลยนะเรารู้สึกเสียใจแล้วเรารู้สึกนอยมากเพราะว่า Messenger คนนี้ก็เป็นคนที่เข้าออกบ้านเราจนเราให้ความไว้วางใจมาเป็นปีเกือบปี แล้วพอเขาทำแบบเนี้ยตำรวจก็สอบเขาหนักอะฮะหลายวัน 3-4 วัน เราก็คิดว่าเราจะแบบจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะดำเนินคดีแต่สุดท้ายแล้วแม่เราก็บอกว่าเป็นเวรกรรมก็ถือว่าใช้เวรใช้กรรมไป
ก็เลยปล่อย
แต่แอนนาก็ว่าเวรกรรมก็กลายเป็นเวรกรรมแอนนาเองวันนี้ที่แอนนาไม่ทำเขาวันนั้น
เราไม่สงสัยเหรอคะว่ามันหายไปทั้งหมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าในอยู่ในกล่องมันน่าจะ
สี่ล้านนะ
คือมัน4 ล้านจำนวน
จำนวนเยอะนะ
มันหายไปไหน
มันเยอะมาก
เออ
ใช่
อยากให้สังคมไปขุดเรื่องนี้แล้วก็ทำให้หน่อยเพราะว่าอยากให้ขุดมาเลยอันนั้นก็ยืนยันอยู่เลยว่ามันหายจริงๆแล้วก็อยากให้สังคมรื้อฟื้นเรื่องนี้ให้หน่อยไปไล่กล้องให้หน่อยหรือถ้าใครเก็บได้ไปอ่ะ ไม่ต้องมาคืนนาก็ได้มาเป็นพยานให้นาหน่อย
ตัวแอนนาเองเรามีพยานหลักฐานอะไรยืนยันว่าเรามีการนำทองไปส่งให้ messenger ที่มารับที่บ้านเรามั่งนะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าวันนั้นพยานเยอะค่ะอยู่กัน 2-3 คนแล้วก็เขาก็เดินเข้ามาเอาทองในบ้านเราเลย แล้ว
ก็คือ
อืม
ตอนแพ็คทองในบ้านเรามีกล้องตอนแพ็คว่าทองใส่ในกล่อง
มารับทองที่บ้าน ตัวนี้เรายื่นหลักฐานให้พนักงานสอบสวนหรือยัง
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ยื่นแล้วครับ
แต่ท้องที่ที่เกิดอุบัติเหตุมันเป็นคันนายาวแต่ว่าบ้านเราอ่ะมันอยู่ในพื้นที่ประเวศทำไมเราไปแจ้งคันนายาว
ก็ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นที่คันนายาวอะค่ะ
แต่ทองมันหายจากพื้นที่ประเวศ เพราะตอนนี้คือข้อมูลเนี่ยจากพนักงานสอบสวนที่สน.คันนายาวเนี่ยเขารับแจ้งแค่ในส่วนของคดีรถล้มอุบัติเหตุเท่านั้น
เรา ค่ะ
ส่วนทองนี่
เดี๋ยวหนูเอาให้ดูตรงนี้นะคะระบุทองไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะเดี๋ยวหนูแจกพี่สื่ออะไรก็ได้ค่ะ
ข้อมูล
ไอ้เรื่องแจ้งโรงพักไหนอันนี้หนูพูดตรงหนูก็ไม่เก่ง เพราะว่าคือ หนูไม่รู้ว่าต้องแจ้งยังไงแต่หนูรู้ว่ามันต้องแจ้งความเราก็ไม่แจ้งความอะ
คือหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าปริมาณจำนวนมันเยอะ4 ล้านแล้วดูเหมือนคุณแอนนาแบบบอกว่าปล่อยให้เป็นคุณปล่อยให้เป็นเวรกรรมมันดูไม่
ดัง
make sense นิดนึงคือสังคมเกิดคำถามว่าเอ๊ะมันมีการซื้อจริงไหมหรือซื้อทิปหรืออะไร
ค่ะ ซื้อทิปคงไม่ทิปแล้วค่ะเพราะว่า
มีใบเสร็จ
เรื่องนี้ร้านทองก็เป็นพยานให้นาได้แล้วก็มีใบเสร็จ
อืม
แล้วก็มีลูกค้าที่
ส่วนเรื่องไม่ make sense ใช่ไหมคะคุณพี่
อืม
ถ้าพี่รู้จักหนูดีพี่จะรู้หนูเป็นคนยังไงตั้งแต่เข้าวงการว่าหนูอะ ต่อให้หนู ต่อให้มีอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องหนักๆในชีวิตหนูเนี่ยที่หนูโดนทำร้ายในชีวิตเนี่ยหนูก็ยังไม่เคยเอาความใครนะคะ ตอนที่จำตอนที่เรื่องที่หนูมีประเด็นหลายๆข่าวหลายๆครั้งได้ไหมคะหนูไม่เคยฟ้องใครเลยไม่ว่าเขาจะเขียนกับหนูแย่แค่ไหนทั้งๆที่หนูมีสิทธิ์ฟ้องได้หนูก็ยังบอกเลยว่าหนูอโหสิกรรมหนูไม่ฟ้องใครทั้งสิ้น ถ้าถามว่ามันจะไม่ make sense ไหมก็ มันขึ้นอยู่กับนิสัยคนนะคะว่ามองเป็นยังไง คือเรามองว่าตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วถ้าตำรวจไม่ทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยแอนนาก็อาจจะไปยื่นแบบว่าทำยังไงดีเพราะว่า ถ้าตำรวจบอกว่ามันไม่มีมันหาไม่เจออะค่ะหนูก็ไม่รู้จะไปพูดกับใครต่อว่าแล้วหนูจะต้องทำยังไงต่อล่ะพี่เพราะว่าหนูก็ตามเรื่องนี้มาเป็นหลายเดือน
ตัวเขาเองอะค่ะตัว Messenger คนนี้เองได้มีการคุยเปิดใจกันไหมว่าเอาไปหรือเปล่า
ติดต่อยังไงบ้างคะ
เราบีบเขาหนักมากโดยการไปตามถึงบ้านโดยการให้คนโทรไปโดยการเรียกมาสอบเราทำทุกวิถีทางแต่ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่อยากจะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาทำกับหนูในวันนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนูเป็นโดมิโนในวันนี้ค่ะ
มันคือเพราะจุดนั้นเลยทำให้สะดุดมาถึงธุรกิจ
และแอนนาเองมีการ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบด้วยอะค่ะ
ตัวนี้
ตอนรถมอเตอร์ไซค์ Messenger ล้มตั้งแต่เดือนไหนปีไหนพอระบุได้
หนูอ่านให้ดูเลยค่ะ ล้มนะคะตอนนั้นเกิดขึ้นตอน
24 กันยา
24 กันยา65ค่ะ
24 กันยายน
รถล้มตอนบ่ายตี2ตี 3เนาะแต่เขาไม่แจ้งความเขาไม่ทำอะไรเลย
เขามารับทองที่บ้านเราตอนกี่โมง
ช่วงกี่โมง
ตี 2ตี 3ค่ะแต่ว่าเขาไม่แจ้งความเขาไม่อะไรเลย
ไม่ไปถึงมารับทองที่บ้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ตี 2
แล้วรถล้มตั้งแต่ตี 5ค่ะ เขาเลิกไปโรงพยาบาลแล้วเขาไม่ตามทองให้เราเลย
แล้วในบันทึกประจำวันลงไหมฮะว่าทองหายที่สนครับ
คือตอนที่เขาล้มไป
ตี 4:25ทองหายไป แล้วก็ในบันทึกประจำวันก็ลงว่าเขามีอาชีพอะไรขนส่งอะไรแล้วก็ทองกี่บาทลงละเอียดไว้หมดเลยค่ะ
ที่ไหนครับอย่างนี้ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีถูกไหมฮะ
ตัวเราเองเรามีการแจ้ง
ถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้ตำรวจดำเนินคดี
ตอนนี้อยู่ระหว่างพนักงานสอบสวน สอบปากคำ Messenger อยู่ครับ เบื้องต้นนะครับคือชี้แจงอย่างนี้ครับเบื้องต้นคือคุณแอนนาเนี่ยได้มีการประกาศขายทองจริงๆแต่เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าเฉพาะลูกค้าประจำที่คุณแอนนาทำอาหารเสริมอยู่ดังนั้นคือ
ใช่
แยกส่วนก่อนนะครับประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องทองที่มีการแจ้งความดำเนินคดีในวันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับส่วนกล่องสุ่มเนี่ยคุณแอนนาทำจริงแล้วก็ได้มีการขออนุญาตกับกรมการปกครองอย่างชัดเจนแต่เรื่องทองไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับดังนั้นเนี่ย คุณแอนนารู้อยู่แล้วว่าการทำแบบนี้ขาดทุนแต่คุณแอนนาต้องการทำการตลาดเพื่อที่จะไปหวังกับธุรกิจอาหารเสริมที่ได้กำไรมากกว่าแล้วก็คุณแอนนาจะเลือกเฉพาะลูกค้าประจำเท่านั้น
ใช่
แล้วก็จะมีเงื่อนไขโดยที่การประกาศของคุณแอนนาใน Facebook ในครั้งนี้ครับถ้าพี่ๆสื่อพอจะทราบก็นั่นหมายความว่า ประชาชนทั่วไป ไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อทองตามที่คุณแอนนาประกาศ ดังนั้นเนี่ย ในวันนี้ เป็นหมายเรียก แล้วก็คุณแอนนาแสดงความบริสุทธิ์ใจในการเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็เตรียมพยานเอกสารหลักฐานบางส่วน ที่เข้ามาชี้แจงกับพนักงานสอบสวนเรื่องการไปซื้อทอง คุณแอนนาจะซื้อทองอยู่ประมาณช่วงที่มีการทำธุรกิจอยู่ประมาณ400 ล้านได้ไหมครับ ที่มีการประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นได้
ก็พร้อมที่จะให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบ แล้วก็ การทำธุรกิจของคุณแอนนาในครั้งนี้เป็นการทำธุรกิจที่ผิดพลาด โดยไม่มีประสบการณ์หวังเพียงเพื่อจะคืนกำไรให้กับลูกค้าประชาชนทั่ว ลูกค้าประจำถูกไหมครับ
ตอนเราทำอะค่ะเราพูดตรงๆเลยนะคะ คือแอนนาก็เชื่อว่าแม่ค้าออนไลน์หลายคนก็คงเป็นอันนี้น่าเตือนเป็นอุทาหรณ์หลายๆคนเลยว่า อยากให้ทุกคนน่ะ คิดให้ดีก่อน เวลาที่จะขายสินค้าเพราะปัจจุบันมันก็จะมีขายสินค้าบาทเดียว
อืมอืมอืม
สินค้า5 บาทของต่ำกว่าตลาดอะไรเงี้ยมันคือโปรโมชั่นที่เราทำกันเป็นออนไลน์ปกติถ้าใครดูในโลกออนไลน์ก็จะรู้ว่ามันมีแบบนี้จริงๆแม้ในกระทั่งแอปต่างๆก็ทำสินค้า2 บาท3 บาทเราก็ทำแบบนั้นตามเขา โดยที่เราก็ไม่ได้คิดเลยว่าวันหนึ่งเนี่ย มันจะกินเข้ามาในธุรกิจเราถ้าพูดถึงแอนนาทุกคนคิดถึงทองหรือว่าครีมง่ามขาคะ
อืมจริงมาก
ถูกไหมฮะแอนนาขายครีมง่ามขาออกไปเยอะมากไม่ได้ขายทองออกไปเยอะมากดังนั้นเนี่ยแอนนาต้องการดึงให้คนเนี่ยมาซื้อของในสินค้าที่เราขายมากกว่าไม่ใช่ว่ามาซื้อทองเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าทองเราไม่ได้กำไร แล้วเราก็ไม่ได้มีสิทธิอภิสิทธิ์จากไหนที่จะไม่ได้ราคาทองราคาถูกเพราะว่าเราก็ไปซื้อทองต่อมาอีกทีนึงเพื่อจะมาให้ลูกค้าแล้วถ้ามีคนถามว่า
อืม
ทำไมเรากล้าให้ ซื้อกล่องสุ่มมา100 เดียวได้รถก็มีมาแล้วนะคะ ดังนั้นน่ะ
เราขาย อันนี้พี่นะครับเราขายกล่องสุ่มกล่องละเท่าไหร่ครับ
กล่องสุ่มต้องบอกก่อนตอนที่ทำค่ะตอนที่ทำก็ทำ200บ้าง5,000บ้าง10,000บ้าง
เฉพาะกลุ่มที่เป็นลูกค้าประจำที่เราจะแจกทองด้วยเนี่ยค่ะ
กล่องสุ่มคือทั่วไปค่ะเพราะว่าเราขออนุญาตเรียบร้อยหมดแล้วแต่ทองเราไม่เคยมาสุ่มค่ะเพราะทองมันสุ่มไม่ได้อยู่แล้ว
ทองจะแจกเฉพาะลูกค้าประจำที่สั่งซื้อในละ
ทอง เราจะระบุว่าเฉพาะลูกค้าประจำเท่านั้นนะคะที่สามารถซื้อได้ถ้าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ใช่ลูกค้าประจำอย่าโอนอย่าซื้อนะคะแต่ด้วยระบบบางทีมันดูดเข้ามาเนี่ยนะคะมันก็มีโอกาสผิดพลาดซึ่งเวลาที่ผิดพลาดเนี่ยแอนนาก็จะขออนุญาตลูกค้าว่าโอนคืนนะคะ ซึ่งลูกค้าบางท่านก็ยอมบางท่านก็ไม่ยอม
แสดงว่าเป็นการขายหรือแจก ทอง
ขายค่ะ
ขาย
ใช้คำว่าคืนกำไร
ขายค่ะ
ขาย
ให้กับลูกค้าครับคืนกำไรแล้วก็พี่นามีการส่งทองให้กับลูกค้าจริงๆเรา
คืนกำไรค่ะ
ขายในราคายังไงคะ
พร้อมที่
เหมือนต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันคือการคืนกำไรเพราะว่า
เหมือน
เงื่อนไขในการที่เขาจะซื้อได้ค่ะแอนนาตั้งไว้ว่าเขา
สมมติซื้อ10,000จะได้ซื้อทองบาทหนึ่งในราคาเท่าไหร่ อย่างนี้ปะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าซื้อ200กล่อง
200กล่องอ่ะ
200กล่องสินค้านา200 กล่องบางคน50กล่อง100กล่องถึงจะมาสามารถซื้อทองได้ซึ่งแอนนาก็วัดแล้วว่าหากลบกับสินค้าที่เขาซื้อกันมาแล้วเนี่ยไปกลับแอนนาก็ไม่ขาดทุน
อ่ะ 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 อ่ะซื้อทองได้ในราคาเท่าไหร่คะ
200 กล่องนี้เอ้ยสองเออ
แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็จะไม่เท่ากันนะคะ
ขออนุญาตนะเห็นบอกว่ามีการเปิดรหัสซื้อทองด้วยที่ไม่ได้เป็นลูกค้านี่มีไหมครับ
ซื้อทองที่ไม่ได้เป็นลูกค้าประจำเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ
เราบอกเสมอค่ะว่าต้องเป็นลูกค้าประจำเท่านั้นค่ะเรามีหลักฐานการเขียนในแชทแล้วก็เราแอนนาเชื่อว่าถ้าลูกค้าดูอยู่ตอนนี้ลูกค้าก็จะทราบดีอยู่แล้วค่ะว่าถ้าเป็นลูกค้าประจำมาถึงจะซื้อได้ แล้วแอนนาบอกก่อนว่าแอนนามีความมี relationship กับลูกค้าประจำค่อนข้างดีเพราะว่าตอนที่แอนนาจัดทริปไปญี่ปุ่นให้ตัวแทนนะคะแอนนาก็พาลูกค้าประจำที่อุดหนุนเรามาตลอด300กล่อง500กล่องซึ่งบางคนก็เข้าใจว่าลูกค้าทองถึงจะได้ไปซึ่งจริงแล้วก็ไม่จริงนะคะเป็นลูกค้า
แต่เป็นการซื้อไม่ใช่เป็นการให้โบนัสถูกไหมครับ เป็นการซื้อใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นการให้
เป็นการซื้อ
เป็นเรียกว่าเป็นโบนัสดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าขายอ่ะถ้าซื้อที่เรียกว่าการซื้อขายแบบนั้นนะคะคือมันต้องไม่มีเงื่อนไข คือพี่เข้าใจใช่ไหมคะเหมือนถ้าการซื้อ
สมมติผมเป็นลูกค้าประจำผมก็ต้องซื้อก็ต้องเอาเงินมาแลกทองถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะแต่ว่าก็ต้องทำตามเงื่อนไขที่บอกว่าซื้ออย่างอื่นมาก่อน
แต่ว่าซื้อในราคาที่ถูกกว่า
ราคาพิเศษ
ท้องตลาด
ใช่ค่ะเหมือนคืนกำไรค่ะเคยเห็นไหมคะที่แบบว่าที่เขาทำกันการตลาดว่า
ครับ
อ่ะวันนี้ซื้อนี่อันจำนวนเท่านี้ใช่ค่ะ
อ่ะซื้อจำนวนเท่านี้จะได้ซื้ออะไรราคาพิเศษ อืม
แต่ถ้าบอกว่าสมมติในเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลย ลูกค้าที่มียอดสะสมถึง30,000 บาทสามารถแลกซื้ออันนี้อันนี้ได้ในราคาพิเศษ อันนี้ถือว่าเป็นซื้อไหมคะ แต่เป็นแลกซื้อถูกไหมคะ
เป็นแลกซื้อเป็นการแลกซื้อ
ถูกต้องค่ะมันเป็นโปรโมชั่นนะคะ
กับสองข้อหาวันนี้ที่ตำรวจได้แจ้งมาเป็นอะไรบ้างวิตกกังวลอะไรไหม
ได้แจ้งมาอะไรบ้างทางทนายก็ได้ครับ
วันนี้มีพรบฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 ครับก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงให้กับพนักงานสอบสวนทราบเป็นบางส่วนแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวจะนำพยานเอกสารส่วนที่เหลือแล้วก็ตรวจสอบยอด ที่ลูกค้าโอนมาให้กับทางคุณแอนนาเพื่อชี้แจงกับพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ แนวทางของคุณแอนนาคือ ยังยืนยันว่าพร้อมที่จะ ส่งของให้ลูกค้าหรือถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ต้องการทองแล้วคุณแอนนาก็ขอเวลาขอโอกาสในการไปขายของเอาเงินมาคืนให้กับตัวผู้เสียหายที่แจ้งความดำเนินคดีที่สธ.ครับ
แล้ววันนี้สภาพจิตใจพี่แอนนาเป็นไงบ้างคะ
เห็นบอกว่ามันมีความเครียดนิด
คือเราอะ เกินจุดว่าเครียดไปแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคิดสั้นไปแล้วแต่ตอนคิดสั้นเราก็ต้องยอมรับว่ามีคนบอกว่าเป็นคอนเทนต์ไหม มีคน
พี่เคยคิดสั้น
หนูให้ดูนะคะ อันนี้พี่ผู้หญิงดูได้แล้วกันเนาะ
ขออนุญาต
เป็นรอยเอามีดแทงปักตรงหัวใจอะค่ะ พี่เห็นไหม
ไม่ทำนะแบบเนี้ย
คือไม่มีใครเอามีดมาปักตรงหัวใจหรอกค่ะถ้าเกิดว่า มันไม่เศร้าจริงๆอะค่ะ คือหนูอะพูดตรงๆนะคะคือ หนูพยายามเข้มแข็งในทุกๆวันในทุกๆครั้ง และหนูก็พยายามที่จะไม่หน่อยว่ามันเกิดไปแล้วเราก็ต้องสู้ ขอแป๊บนึงนะคะ คือคงไม่มีใครผูกคอตายเล่นๆนะคะ แล้ววันที่ทำอ่ะหนูขอแก้ข่าวนิดนึงนะคะที่น้องเมย่าไปพูดว่าโทรหาเมย่าเพื่อเป็นสุดท้ายเนี่ยวันนี้หนูก็ยังโกรธกับเมย่าวันม่อนหนูก็ยังนอยเมย่าอยู่นะว่าวันที่หนูฆ่าตัวตายหนูไม่บอกใครเลยนะ หนูไม่ได้พูดกับใครสักคนเลยนะหนูไม่สั่งเสียด้วยเพราะหนูคิดว่าหนูทำเลย แล้วหนูคิดว่าถ้าหนูตายมันก็คือจบแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เราคิดในมุมเราว่าเราล้มเหลวทางธุรกิจเราผิดพลาด เราพลาดบ่อยจังเรา ทำไมเราโดนคดีอีกแล้วหรอเราจะมีปัญหาอีกแล้วหรอทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้อีกแล้วเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันแย่จังวันนั้นเราเคยคิดสั้น แต่ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราต้องอยู่เพราะถ้าเราไม่อยู่แล้วลูกค้าจะได้ของได้ยังไง ลูกค้ารอของอยู่เขาก็ต้องยังได้ของหนูยังต้องอยู่เพื่อแก้ปัญหา วันหน้าจะตายเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
วันนี้ได้แบบว่ามาชี้แจงตัวเองมาพบเจ้าหน้าที่มันรู้สึกโอเคขึ้นไหมมัน
สบายใจขึ้นไหมคะ
สบายใจอ่ะ ชี้แจงกับเจ้าที่ไม่สบายใจหรอกค่ะพูดตรงๆเดินมาตรงนี้ก็ไม่สบายใจ ยังไม่มีคนถามว่าสบายใจไหมที่จะไม่ติดคุกตัวหนูอ่ะหนูมองว่า คุกก็คือคุกหนูไม่ได้กลัวคุกนะคะแล้วหนูไม่ท้าทายคุกแต่หนูรู้สึกว่า ความสบายใจจะเกิดเมื่อต่อเมื่อลูกค้าได้ของครบหมด เพราะว่านั่นคือจุดประสงค์หลักเพราะบางคนโทรมาเขาก็คือเขาอยากได้ของเขาเครียดเขานอย เราพูดตรงๆนะคะบางคนบอกว่าเงินเนี่ยทำไมไม่ไปขายของมาให้หมดมีบ้านมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ คือ เอกสารการคืนเงินเรามีอยู่ไหมคะ หนูขอหน่อย
ตอนนี้เหลืออีกประมาณกี่รายที่
เหลืออีกกี่รายที่ยังไม่
ที่เราเคลียร์ไปแล้วด้วยกับที่ค้างอยู่อะไรเงี้ย
ที่ต้องเคลียร์
พูดตรงๆจากใจเลยนะ ไม่รู้ เพราะว่าทุกวันนี้รับคือทำคนเดียวตอนแรกๆอะค่ะก็มีคนช่วยเยอะแต่พอมันเริ่มจะเป็นคดีอะ น้องๆก็มีกลัว พุดเดิ้ลเองอะอย่างตอน ที่มีปัญหาเนี่ยพุดเดิ้ลก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
แล้วก็แทบจะหมดตัวด้วยซ้ำเพราะว่าก็ยืมพุดเดิ้ลมาจนพุดเดิ้ลไม่เหลือเหมือนกัน จากที่พุดเดิ้ลเองก็คือมีเงินเก็บทำงานมาต้องหลายปี เนี่ยค่ะเราก็มีเอกสารว่าเราโอนคืนทุกวัน เราโอนเงินคืนลูกค้าทุกวันถ้าเรามีเจตนาจะโกงอ่ะลูกค้าจะไม่ได้เงินคืนค่ะ แต่เนี่ยเราคืนจนไม่เหลือแหวนจะใส่ เหลือแหวนพญานาค2วงที่ยังไม่จำนำ เนี่ยค่ะ บ้านติดไฟแนนซ์ติดธนาคารเราก็ไปขอเขากู้เพิ่ม อันนี้ขออนุญาตให้ดู นี่นะคะเราให้คืนทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่เราไม่เคยคืนลูกค้าเราคืนตลอด
ได้
เยอะสุดนี่กี่บาทนะคะ เยอะสุดที่เราโอน
ที่เราต้องคืน
ก็เป็นล้านก็มีค่ะ เป็นล้านเราก็โอนคืน
เขาเข้าใจไหมคะหรือเขาให้โอกาสเราไหมในการที่จะจ่ายช้าผัดผ่อนหรือยังไงนะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าลูกค้าที่ให้โอกาสก็ขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสแต่ตอนนี้แอนนายืนแทบไม่ไหวแล้วอะเพราะว่า บัญชีที่มันใช้ได้อะ มีเงินอยู่200,000 บาทอะค่ะก็โดนอายัดเพราะว่าลูกค้าไปแจ้งความ พอเราไปขอถอนแจ้งความตำรวจก็ตีเป็นฉ้อโกงประชาชน ก็เลยใช้บัญชีไม่ได้ก็เลยไม่มีเงิน บัญชีที่มีเงินอ่ะวันนี้หนูพูดตรงๆหนูมีอยู่25 บาท หนูพูดแบบไม่อายเลย
แล้วรายได้ตอนนี้เรามาจากไหนอะคะที่ต้องเอามาใช้คืนคนอะไรอย่างเงี้ยเราหามาจากไหน
ที่ต้องมาเคลียร์คืน
หนูพูดตรงๆเลยนะคะพี่ซัมซุงไม่มีนะ คือทุกวันนี้รายได้นะคะคือก่อนหน้านี้หนูไม่ได้วางแผนว่ามันจะล้ม พอมันล้มอ่ะเรามีอะไรเราก็ขาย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 เพื่อที่จะมาโอนเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆเอาไปดูก็ได้ค่ะว่ารวมแล้วเนี่ยมันกี่ล้าน หนูนั่งโอนทุกวัน โอนคืนโอนคืนแต่บางคนอ่ะคือเราก็เข้าใจว่าเขาไม่รอ คือเขาไม่รอแล้วเพราะว่าเราอ่ะไปนัดเขาแล้วบางทีมันอาจจะมีความผิดพลาดเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะโดนล็อกบัญชี แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นอีก คือพอผู้เสียหายมาแจ้งความปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องมานั่งตามเอกสารเตรียมเอกสารอีก แล้วจากบัญชีที่มันเคยใช้ได้ปกติอ่ะมันก็ไม่ปกติแล้ววันเนี้ย ค่ะ
ใช้ชีวิตยังไงคะตอนนี้
เราขอบคุณเพื่อนๆที่เอาข้าวมาให้กินทุกวัน มีเพื่อนหลายคน เดินเอาข้าวมาให้กินที่บ้าน ซื้อข้าวสารซื้ออะไรมาให้ ซื้อหลายๆอย่างมาให้ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนไม่จำเป็นแต่ว่าเราก็ขอบคุณ เพราะว่าบางคนบอกว่าอุ๊ยจนขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าคุณเป็นหนี้อยู่อ่ะคุณจะไม่เก็บเงิน100หรือ200หรือ1,000ไว้ในบ้านหรอก คุณกอดมันไว้ไม่อุ่นหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณโอนกลับให้ลูกค้า คือเหมือนเราเอาน้ำไปดับไฟเรื่อยๆมันจะดีกว่า
รายได้ที่ได้มาก่อนหน้านี้มันอยู่ไหนอะคะมันไม่เหลืออะไรหรอหรือมันยังไงมันไปกับอะไร
เราไม่เคยทำบัญชีกำไรขาดทุนนะฮะ พอวันที่เรามารู้ตัวว่า เราให้กำไร คืนกำไรไปเยอะ ให้แบบว่า ลดแลกแจกแถมไปพอสมควรพอวันที่เราจะหมด เราไม่มีเนี่ย มันไม่ตั้งตัวเลยนะฮะ
มันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าเอาไปใช้อะไรยังไงใช่ไหมคะคือใช้ไปเรื่อย
ย้อนอะไรไม่ได้ คือ แอนนามีเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะมีบ้านมีรถอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ติดธนาคาร
ๆอืม
ลูกค้าก็เข้าใจไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ไปขายให้หมด คือติดธนาคารค่ะ ไปขายก็เป็นของธนาคารอยู่ดี
อืม
เคสเราคนจะพูดเปรียบเทียบกับเคสของนารา
มีคนโยงไป
ตัวเรามีกังวลในเรื่องนี้ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยกังวลไหมคะ
แอนนาไม่กังวลเรื่องเกี่ยวกับนาราและแอนนาอยากให้ทุกคนสงสารน้องเพราะว่า นางไม่มีสิทธิ์ได้เตรียมเอกสารแบบแอนนานะคะ คือนางโดนจับเลย และนางก็มองว่าผู้เสียหายเนี่ย ถ้าสมมตินารามีแบบว่า สำนึกในการที่จะออกมาหาเงินคืนผู้เสียหายอะแอนนาคิดว่าผู้เสียหายก็จะได้เงินคืนนะคะเหมือนที่แอนนาทำอยู่ตอนนี้ แอนนาขายของทุกวันแล้วก็แอนนาขอขอบคุณเวทีมิสแกรนด์ด้วย คือบอสอะให้โอกาสแอนนาไปขายของจนวันนั้นแอนนาได้เงินจาก TikTok คราวนี้เขาก็ถามอีกว่าแล้วเงินไปไหนเงิน TikTok ไม่ได้เข้าเลยค่ะ เงินต้องรออีก14 วันถึงจะเงินเข้ามาค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เรียกว่าชีวิตต่ำแบบสุดในชีวิตหรือยัง
ต่ำกว่านี้ก็มีมาแล้วค่ะ แต่แค่ตอนเนี้ยเราไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น มันก็เลยรู้สึกว่ามันหนักไปหมด เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราแบกแค่ในครอบครัว เราเคยไปทำงานเมืองนอก แบกรับหนี้สินก็คือในครอบครัวแต่วันนี้เราต้องมาแบกรับภาระหนี้สินที่เกิดจากตัวเอง ทำงานผิดพลาด แล้วก็แบกรับคนอีกหลายชีวิต คือก็ขอบคุณที่วันนี้แอนนาได้เดินออกมาเพื่อที่จะออกไปหาเงินต่อ อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆค่ะเพราะวันนี้กลับมาเนี่ยก็ทำใจแล้วว่าถ้าจะติดคุกก็คือ มันเป็นเวรเป็นกรรมแต่ตำรวจก็มองแล้วดูจากเอกสารแล้วเขาก็มองว่าเราไม่มีเจตนาเขาก็เลยให้เราออกมาค่ะ
จริงๆเรากลัวถึงจุดนั้นเลยใช่ไหมถ้าต้องเข้าไปอยู่ใน
กลัวหมายถึงว่าความกังวลตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาถึง
บอกเลยว่าคุกเนี่ยไม่กลัวและไม่ท้าทายแต่ที่กลัวคือกลัวไม่ได้เงินไม่ได้คืนเงินลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าตายวันไหนอ่ะก็ต้องมาเป็นหนี้กรรมหนี้เวรกันอยู่ต้องมาใช้กันอีกกี่ชาติ
อ่ะมาที่ทนาย
ขั้นตอนหลังจากนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวรอพนักงานสอบสวนเรียกเอกสารเพิ่มเติมแล้วก็จะมาให้การเพิ่มเติมครับอยู่ระหว่างคุณแอนนารวบรวมพยานเอกสารหลักฐานอยู่ครับบางส่วนวันนี้ให้การเป็นบางส่วนในการที่เกี่ยวกับประโยชน์ของรูปคดีเกี่ยวกับทองโดยตรงว่าคุณแอนนามีการซื้อทองมาส่งให้ลูกค้าจริงๆแล้วเราก็แยกประเด็นก่อนว่าเรื่องกล่อง เกี่ยวกับกล่องสุ่มไม่ใช่เรื่องทองกล่องสุ่มมีการทำจริงส่วนทองเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าทีนี้ก็อยู่ระหว่างให้คุณแอนนากลับไปตรวจสอบรายละเอียดยอดมูลค่าที่ลูกค้าโอนเข้ามาตามจริง ไม่รวมกับกำไรที่จะคืนให้กับลูกค้าแล้วก็อยู่ระหว่างที่ผู้เสียหายที่คิดว่าเสียหายจากการกระทำของคุณแอนนาครับ แจ้งแต่ละท้องที่แล้วก็รอดูว่า ทางสอท.ท่านจะรวมคดีมาที่นี่ที่เดียวไหมเราจะได้พร้อมชี้แจงไปในคราวเดียวกันเลย ครับผม
แล้วเรื่องแบบนี้ถ้ามันเกิดขึ้นถ้าแอนนาจะไปขายของเนี่ยมันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
ได้ไหม
ขนาด ได้ไหม
คือต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าทุกวันนี้นายยังส่งของตามปกติเพราะว่าเงื่อนไขของทาง TikTok อะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ส่งของเงินก็ไม่เข้าเราอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ส่งของเงินก็ไม่เข้าเราอยู่แล้วส่วนทางใน Facebook อะค่ะเราก็คือคงจะขายน้อยลงเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับว่ามันปิดการมองเห็นเราเยอะมากจนเราแทบจะไม่มียอดขาย ยอดขายที่เราได้มาก็คือส่วนใหญ่ก็มาจาก TikTok บ้าง Shopee บ้างที่เราขายดีแล้วก็ ในแอปพลิเคชันเหล่านี้ค่ะก็คือเขาจะมีกฎบังคับอยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ส่งของเงินก็ไม่เข้าค่ะ